มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินอุซีน
โอเคมา
ก่อนอาหารแลงของเรา
มันเม็ดเฮ็ดญาติกันเนาะ
นี่ หอมขนาดเลย
ญาติกันกินเนาะ
แซ่บขนาดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แย่งกันเนาะ
กินกับบรรยากาศตอนหนาวๆพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเลย
ใส่ว้าว สุดแมงกระเบื้อโอ้โอ้ my god
คนมันขาวเนาะ
ทางนั้นปีนเด้อเด้อมันสิไหมเด้อ
โคตรงามเลยคุณน่ะ เขาดังเออแบบต้นความนี่เลยล็อกไฟเขา
<laughs>
<laughs> ว่าภาษามงหนึ่งสองสามนะ
อีออกไป
อีออเตอร์อีออเตอีออเต
อีออก
มา
เอามาใส่ดังรถหรือว่าใส่เหือ
อ่า ถ่ายรูปหรือว่าชมวิวยามแลงที่เมืองไชสถานนี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็สิกลับขึ้นไปนอนอยู่พีพี่น้องเอ้ยดอยกาวอยู่พีนี้เลย คือฟาร์มอยู่เทิงท่าเรามาพีมาชมวิวนี้เลย
เงินเรา
ทำไมสวยจังเลยอ่ะ
อันนี้หน่วยห้าสิบวะ เขียนว่าห้าสิบ ธาตุดังไฟเราอยู่ห้านเทิงพุทธ
มาซื้อหม้อเนาะพี่น้องนะ
ซื้อหม้อไปต้มข้าวเปียก
ซื้อหม้อ
ต่อไปเอาไปซื้อถ่านบัดนี้ อันที่เจ้าบ่เอาอย่างบ่เอาอย่างเติมบ่เอาโคงเอาไข่ไปใส่ เอาเลือกเอาจ่ายเอง
เจ๊เอกอ๋อ
อืม
เอาเอาหมดเลย
เลือกเอาจ่ายเอง พูดเลย น้ำเย็นๆอยู่ทางพวก
ได้หม้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยยังทานยังแต่ทานได้ทานมันก็ถือว่าได้แล้ว เดี๋ยวว่าโตจะดังไฟก่อนเป็นยังไงบ่มีฟืนมีแต่ถ่านเดี๋ยวว่าโตสิลองดังเบิ่งว่าสิติดหรือบ่ ปิ้งอ่าลูกชิ้นกิน นี่พี่น้องเอ้ยกินแลง บรรยากาศหนาวขึ้นหนาวขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิคืนนี้สินอนหลับหรือบ่พี่น้องเอ้ย
เด้อ
อุปสรรคของเราก็คือดังไฟบ่ติดพี่น้องเอ้ย
ค่อยสิค่อยๆเฮ็ดเด้อ
เอาจับบ่ค่อยว่าบ่ต้องใส่อันนี้มันดับย้อนอันนี้
เอาใส่นะเอาให้มันข้างลม
มันดับย้อนอันนี้ค่อยว่าน่ะ
บ่ลบบ่รับบ่รับ ข้างลมไว้ ดังไปดังมาหัวกับไฟลุดเลี้ยววับไปเลยนี่
ผมไหมเด้อ
บ่ย้านมีเรามีอันดังไฟ
เด้อ อย่าฟ้าเด้อ
มันกินนี่จนเย่เหรอ
เดี๋ยวอย่าฟ้าค่อยเป็นคนเฮ็ดเอง
ตาย ดับหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแล้ว มันหมดนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ่มอดยังบ่มอดมาเอามันนี่มาให้อ้าย
มันหมดนำมันกล้องอย่างอันนี้นี่นะ
มัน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 เปียกอะ
บ่ได้เดี๋ยวได้ค่อยๆสลับ
อย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
ค่อยๆสลับมัน
อืมมันจะดับแล้ว นี่บ่ไม่บ่นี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 ่ว่าแล้ว
มันดับย้อนกระป๋องอันนี้นี่ว่าดับแล้วเด้
ยัง
หยัง น้องวันรัดไหม
ตัด
รัดไว้น้องวันรัดไว้รัดไว้
กึบ
อืมล่นไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอืม
โอ้จะได้ลงทุนใส่อันไม้อัน จี้อันนี้มามาอ้อย
ทุ่งเท่าใดก็บนตู้
ทุ่งสิบสาม
อู้
เอ้ย
อย่าฟังอย่าฟังลูกบนตู้
เรียกมือคนยาวหักเหรอ
อย่าเฝ้าใส่ธาตุนะ อย่าเฝ้าใส่
บ่บอกใส่ท่านจักหน่อยอันนี้ใหม่อ้อยหมดมันก็ตายแล้ว
เออให้มันลุกให้ให้มันไหม้อันนี้ก่อน นี่ ท่านนะท่านนะหันทุบอันเอาก้อนน้อยบ่แม่นเอาก้อนน้อยนี่เอาเอาอยู่นี่ก็ได้นี่หาก้อนน้อยมาใส่อย่างน้อยมันมีธาตุเราเอาวีวีวีเอานะให้มันติดคอแต่ว่ามันติดธาตุ คอแต่ว่ามันติดธาตุพอ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาก้อนใหญ่มาห้องข้างมันก่อน
ปันลิ้นเลยเนาะ <laughs> นี่คือตอนไหม
น้องวันย้ำยังก็
ขนมกบ
ย้อนย้อนอดีต ลิ้นเหือนน้อยเด้อนี่เด้อ เฮ้ยอย่าตี
ที่ตัวเองสิ
นะไปเอาป้อง ตอนนั้นนะครับดังไฟแบบนี้นะเอาป้องปลามาใส่ ป้องกับปลา
เราเห็นอะไรแล้วเอาเทียนมาใส่แล้วเอาน้ำหดลง
อะมันสิดับแล้ว
ได้แล้วบ่ดับบ่ดับได้แล้ว
ขออย่างเดียวให้มันติดธาตุนี่นะนี่นะ ไปพอก่อนป่ะนี่
น้องแจ้งไว้ปิโป้ผู้เดียวอยู่หั่น
หนาวก็หนาวเย็นก็เย็นบ่มีเป็น
น้องแซงบ่มาเฮ็ดเวียกซอยบ่ให้กินเด้อ โอเค จื้อเมียนเด้อ อันนี้นะบ่มีใครกินให้ค่อยบ่หมดละ
มา
ไปกินซะ
ไว้กินกับกาแฟต้มกาแฟกิน
จากไหนตอนแรงคั่นวะ
อืม
อืมปิ้งก่อนบ่เอามากิน มันแข็งเลย
ให้มันเป็นถ่านก่อนจังปิ้งเอามาควันลวนไฟแล้วมันสิขิวนะ
มันแม่
อืม อันเด้ซั่นน่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาน้องวัน น้องวัน
หืม
นี่เดี๋ยวหาว่าแสงไม่มีส่วนร่วมนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
อันเด้
นี่มันเริ่มขึ้นแล้วไง
มาไอ้เฮ็ด
อ๋อ น้ำตาที่ฉัน
ถือว่าได้ซอยแล้วเจ้าหั่น
แมน
ไปกินแล้ว
อืมโอ้
ให้เปิดได้ค่อยๆเลยเด้อ
จากน้อยฟ้าบ่ค่อยกลับบ่ฮอดเทือนเด้อ
มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ว้าว
อ้าว
อืม
วัน <laughs> ตก เอาจะเลี้ยง
ผู้นี้ได้ดังไฟฝิงเลย
ได้แล้ว ไม่เป็นไร
ไม้กับเปียกเปียกไม้ก็ได้เนาะ อย่าฟ้าว
มีลูกเนี่ย
มีลูกเก่าลูกมาแล้วบ่ มาสมมุติไฟฟ้ามีลูก
บ๊ายบาย
น้องวันนี่คิดยังวะ
เอ้ยฟ้ามาได้มาเลยแหละ
มีกล้องไปแล้วค่ะ
เออ
บ่บ่ไอ้ฟาร์มคิดเลยฮะ
น้องวันนี่แหละ
โคตรงามเลยคุณน่ะ เขาดังเออแบบต้นคำนี่เนี่ยรถไฟเขาน่ะ
ไอ้รูปนี้บ่มีดอกไฟเลยเนาะ
ซึ่งมันอาจเป็นเป็นประเทศไทยนี่
แสดงเขามีสองบ้านด้วยนะกูบ้านพุ่นก็มี
อ่า
บ่มีไฟป่ะ
ไอ้มันพูดจะมีมันพูดพูดน่ะ
นี่แถวนี้ก็บ่มีไม่ค่อยมีไฟเนาะ
พุ่นทางเข้ามา
เออ
อืมตัวสกิมี
เนี่ยเสียงลงก่อนนะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะ
อันนั้น
เดี๋ยวแสงทำอะไรกินก่อนนะ
เอาทำตื้มอีบ่บนโต๊ะเอ้ยว่า
ส้มมืออีผู้นึงเลย
ซื้อน้ำเลย
บ่ซื้อแก้วนำไม่มีละ
ซื้อเชียว
เอ้ยเราไปซอกกันดู
บ่บ่มีหรอก น่าจะแม่นเอ่ยบ่ได้เอาใส่แท้ๆนี่แหละเอ่ยแค่จับ
ไปพี่น้องได้เวลาไป หาซื้อน้ำจิ้มมาจำลูกชิ้นเฮากันเป็นยังไงบรรยากาศหนาวแฮง
อายุบ่ฮอดสิบแปดปีมันยังถือมันยังอยู่ในความดูแลของพ่อแม่อยู่เลยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสก็ยาก เราผู้ใดเอาไป
กำลังอ่าต้มน้ำลวกหมี่พี่น้องเอ้ยนี่
ผู้ใดเอาไป เศร้าเลยเราสิยกลูกสาวให้เลยเราเว้านะ
น้ำของเรา
บ่ไกลมันโตมันกำลังจิฮ้อนอ
ได้ก็ได้แล้ว
ถ้าเกิดว่ารักษาลูกสาวเอาลูกสาว
ย่าเปิด
<laughs> ปิ้งเอาเป็นยังไง
เรา สาวเราดีนะ
หลังจากที่ว่าเราต้มน้ำซุปปิ้งอ่า กินหมี่แล้วก็จะปิ้งลูกชิ้นนะพี่น้องเนาะอาหารของเราตอนแรกก็ประมาณนี้
น้องเต้นผู้เดียวน้องวัน
นั่นแหละมันไม่มีเพลงเลย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินลูกชิ้น
โอเคนะ
ก่อนอาหารแลงของเรา
เม็ดเม็ดทิพย์ญาติกันเนาะ
นี่
ไม่คิดงานเนาะ
หอมขนาดเลย
ญาติกันกินเนาะ
แซ่บขนาดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แย่งกันนะ
กินกับบรรยากาศตอนหนาวๆพี่น้องเอ้ยแซ่บขนาดเลย
ใส่ว้าวสุดแมงกระเบื้อโอ้โอ้ my god ว้าวสุดสีเหลืองสุดตัวเป็ดดิสีเหลืองนี่มันสุดหยังกระต่ายทองวะ
อะไรเนาะ
นี่
นี่น้ำสดก็ครับ
โอเคมาเปลี่ยน
คักขนาดเลย อากาศเย็นๆหนาวๆจังซี่เลยหนาวคือกับตอนเดือนสิบเอ็ดสิบสองเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ปีนเด้อทางนั้นนะ
ช่วงนี้
อืมก็ว่าเดี๋ยว
มาหน้าทางนี้
เป็นยังต้องเข้าว่ะ
อ้าว
อากาศนี่นะ
คนมันขาวเนาะ
ทางนั้นปีนเด้อมันจีไหมเด้อ
ใบนี้เมาเด้อ
ทายเอาไหมนี่ ทายเอาไหมนี่ตอนใจเต็มนี่
ก็เปิดก่อนแล้ว
ก็มันตบเปิดแล้วก็มันตบนะ
มา อ้าวมันค่าอย่างวะ โอ้ค่าเครื่องปรุง
ลมกับเอ้ยฟาร์มก็ได้ ให้อ่ะ
นะเห็นไหมนะ
อืม นี่คือแตะ
ที่ปานคนฟ้า
อันนี้คือ อันนี้คือแป้งมูอ่ะ
มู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 
อันนี้คือแป้งมู
ฮะ มาเอามาเรียนเรียนกันมา
มา เอาเอามาใบตั้งนะ
มันโตเคาะฟ้าหมออะไรมันโต
อันนี้อันนี้
เอามาเตะที่ที่มาเตะ
อันนี้ไปทางกลางบ่
ต้อง
ว่าภาษามงดู
ขี้
ว่าภาษามงหนึ่งสองสามนะ
อีออกไป
อีอ
อีออเปอร์อีออเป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 
อีออ
นี่มาเด้อพี่น้องวันนี้ก็ต่อที่มี
นี่บานนี้อันของฉันนะ
บ่รังแกน้องดอก
อันนี้ฉันเมา
ไม่ใช่
อื
โอ้โห
มนี่
เอาอันนี้ก็ได้นะ
ต้มมี่ฮ้อนๆพี่น้อง
สุดยอดแฮง
สดฮ้อนๆ
อันนี้สุกแล้วเนาะ
ยังยังอันตุสีค่ะ
ซีมึงดูน้องแซงแซ่บบ่ของเจ้าหัน
อืมก็แซ่บเลย
กินเป็นประจำเลยแซ่บอันนี้นะ
เจ๊เจ้ากินตลอดบ่รสนี่
อืมนั่น
ผสมโพแล้ว
โอเค พี่น้องหลังจากที่ว่าเรากินลูกชิ้นหยังแล้วแล้ว
ถึงท้องหมดละ
<laughs> เราก็มา อ่า ต่อกาแฟพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศหนาวขนาดเลย บรรยากาศยามค่ำคืนมา มาชมกาแฟเล็กน้อยๆนั่งลิ้นน้อยหนึ่งแล้วจะค่อยเข้านอน ไปเบิ่ง
รอยเก่าๆ
น่ารัก
กุ้งแม่น้ำไม่อั้นวะสัน
นี่
ผ่านบ่
เออนี่ยัง ยังไปเรื่อยๆอยู่
<laughs>
นี่
โอเค พี่น้องหลังจากที่เราลิ้นแล้วแล้วก็จะ
ไปนอน
อ่าเก็บเครื่องเก็บของไปนอนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวแฮง
อันนี้ไว้นี่เลย
หาอันใด
อันนี้นะ
บ่มันอยู่นำอันนั้นพุ่นก่อนอยู่
น้ำอะไร
บายบายไปก่อน
กับอัน กับแม่ทูพุ่นน่ะ
อยู่ใส่ก็ไม่รู้
อยู่พู้นอยู่เต็นท์พุ่นบ่ได้เอามา
เอาใส่ซับวัน
เอามีดนำเลยเด้อมีด
ถูกแล้วบ่
หนาว หนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
ก็คืออะไรหรอไปนอนก่อนแล้ว
เดี๋ยวว่าโตจะพาพี่น้องไปเบิ่งบนรถของเราคืนนี้กันเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด
ยังมุ่นเลย
เอาหมอนเอาเอานั่นเด้เอาอันนั้นนะมูลนะ
อันเข้มแหละแบบนี้นะ
อันใด
อันนี้
เอาอันกระเป๋าและหมุนเสื้อผ้าและหมุนฮะ
เสื้อผ้าเปียกหมดบ่เป็นตะมุ่น
เอาแซ่เอาเอาเอาอันนี้เอาอันนี้ใส่กระเป๋า
มัน เออเออแม่นแหละ
อ๋อเปียกหมดแล้ว
เปียกหมดบ่เป็นตะมุ่นนะ
มันดื้อจะมาใส่กระเป๋านี้นะเอาเอาไปซัก
โอ้น้องแสงมีหมอนเนาะมี
กระเป๋ากับเปียก
แม่นเตรียมมาพร้อมได้นี่นะ
หมอนหมุนเนาะ
เอาสิ้นห้อยนะ
เตรียมพร้อม มื้อเช้าอันไผอยากเบิ่งถ้ามีเจอทะเลหมอกอ้ายสิปลุกเด้อถ้าบ่เจอแล้วก็นอนให้อิ่มๆเด้อ สิเจ้าตื่นยามใดกับ
เออตุกค่อยจิตื่นก่อนที่เจ้า
ยามนั้นพุ่นล่ะ
ตื่นสี่โมง
เขาน้องแสงน้องวันนี่แหละเขาเจ้าสินอน ไปรับฝันดีราตรีสวัสดิ์
เอาแซ่
ราตรีสวัสดี
อันนี้นะเมียนดีไหม
ราตรีสวัสดิ์ฝันดีเด้อทุกคน
เครื่องของแต่ละคนเมียนดีๆไหม
ฝันดี
เจอกันเมื่อมีหยังก็เอิ้นเอาเด้อ
โอเค
อยู่ใกล้ๆกันนี่ ปลุกเอาถ้าปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ได้ ไปไกลๆนี่มันย่านกลางค่ำกลางคืนมันเดึก ไปกันหลายๆคนเอาไป
ไอ้เพื่อนเมียนกุญกุญแจดีๆเด้อ
อืม บายบายน้องวัน
บ๊ายบาย
บายบาย
เจอกันพรุ่งนี้
ไปปิดประตู
ปิดแม่น้องแซงปิด
เอาลงมา
มันกินบ่มีบ่เอาลงให้ก็ได้
ลมมันจังลมมันจังบ่เข้า
เออปกให้ได้สินะ
ไปพี่น้องได้เวลาเข้านอนของเฮากันแล้ว แต่จริงได้เวลาเข้านอนเดินเลยพี่นางไงพ่อโต อ่ามานั่งลิ้นอยู่พี่ บรรยากาศดีเย็นสบายมานั่ง ลิ้นจังสิจนฮอด หนึ่งโมงกับสามสิบสองนาทีแล้วพี่นางเที่ยงคืน เดี๋ยวพ่อโตก็จะไปนอนก่อน ไฟโซลาร์เซลล์นี่ก็มอสิดับเลยแหละพี่นาง เพราะว่ามันใช้งานโดนเลย เดี๋ยวพ่อโตจะไปนอนก่อน ใส่เสื้อกันแขนยาวเดี๋ยวนี้หนาวแฮง บนห้องนอนก็คืนนี้ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเป็นใดๆก็ไว้เจอกันมื้ออื่นเช้าว่าจะเป็นจังใดนั้นบ่โตก็ จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีพี่น้องเอ้ย